Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again here. สวัสดีผมพบกับผมนายซิลชลยูเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทางสตรีม หรือว่าในเวลา War Thunder เพียงเข้ามาพวกคุณก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากทุกท่านนะผมนะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่พวกคุณได้ทำการรับชม T541951 ไปนะครับผมแต่ทีนี้นะครับใน rate ของตัวนี้เนี่ยนะครับมันยังไม่จบเพียงแค่ตัวนั้นนะครับ มันยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมเคยเล่นไปแล้วเมื่อชาติปางก่อนจริงๆนะครับแต่ว่าในครั้งนั้นอ่ะผมยังไม่ research เต็ม full modification เลยนะครับ ก็เอานำมารีวิวก่อนแล้วนะครับผมรถถังที่ว่าเนี่ยครับเป็น Heavy Tank ครับที่มีนามว่า IS-4M นั่นเองนะครับรถถัง Heavy Tank นะครับของทางฝั่งของโซเวียตนะครับ rank 5 Rating 7.7 นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะได้กันเยอะแยะแล้วนะครับผมเพราะว่ามันคือตัวหนึ่งที่คุณต้องจำเป็นต้องวิจัยอยู่ดี ถ้าใครคิดจะเล่นสายทางของ T80 หรือสายทางของ Heavy Tank พวกนี้นะครับผม ก็สำหรับเรื่องราวของ IS-4M นี้นะครับผมได้ทำการเล่าไปแล้วนะครับ เมื่อคลิปนั้นนะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ตามนั้นเลยเดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเนื้อกันบ้างนะครับผม IS-4M นะครับเป็นที่ Heavy Tank ส่วนปืนครับก็ 122 มิลเดิมๆนะครับผมที่มาตั้งแต่สมัย IS-2 IS-3 เนี่ยก็ยันถึง IS-4 IS-6 ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผมถามว่าต่างกันไหมกับตัวรุ่นอื่นๆ ผมว่ามันไม่ต่างกันเลยนะครับ การโหลดกระสุนเฉลี่ยอยู่ประมาณพอๆกันนะครับผม แล้วก็กระสุนนะครับผมก็จะมีกระสุน APCBC แบบนี้นะครับ BR471D มาด้วยนะครับผม แต่ว่าที่มันจะแตกต่างถ้าเราเทียบกับ IS-3 นะครับผม IS-3 เนี่ยครับจะสังเกตเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของป้อมปืนนะครับ ป้อมปืนของเราครับผมจะเป็น shape แบบนี้นะครับผมแต่ว่า IS-3 นะมันจะเป็นอีก shape หนึ่งนะครับผมซึ่งความหนาบางเนี่ยนะครับผมทางฝั่งของ IS-4 เนี่ยนะครับผมจะค่อนข้างหนากว่านะครับผมค่อนข้างหนากว่าด้วย แล้วก็ความเร็วในการหมุนป้อมปืนนะครับ IS-4M นะครับสามารถสร้าง ค่อนข้างจะเร็วกว่า IS-3 นะเพราะว่า IS-3 มันประมาณ6 องศาต่อวินาทีเนาะแต่ว่าในฐานะของ IS-4 นะครับมันจะเป็น 9.4 องศาต่อวินาทีก็ถือว่าเร็วกว่านะครับผมตัวนี้จะมีเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะแรงกว่านะครับผมความเร็วก็สร้างได้มากกว่าด้วยนะครับแต่ก็ส่วนตัวว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความเร็วยังไงก็เฉลี่ยแล้วมันก็พอๆกันนะครับผมตามนั้น เรื่องของการระโหลดกระสุนก็ถือว่าพอๆกันเลย แต่ว่าทีนี้นะครับสิ่งที่มันดีเยี่ยมนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการซูมของกล้องเล็งนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ครับค่อนข้างซูมได้ค่อนข้างไกลอ่ะนะครับค่อนข้างไกลแต่ทีนี้ครับตัวนี้เนี่ยครับมันไม่มี range finder หรืออะไรเลยนะครับในการช่วยในการวัดระยะนะครับก็อาจจะไปต้องใช้ทักษะของพวกคุณนะครับในการเล็งแล้วก็ยิงออกไปถ้าในกรณีที่คุณจะไปต้องยิงในระยะค่อนข้างไกลมากๆนะครับผมยิ่งเกินหลักพันเมตรขึ้นนะครับยิ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมเรื่องของการวิจัยนะครับไม่ต้องอะไรคิดมากมายกับตัวนี้เลยครับ Part APE Horizontal แล้วก็ BR471D นะครับแล้วก็ Smoke Grenade นะครับผม Smoke Grenade เราก็จะเป็น ลูกระเบิดด้านหลังของเรา2ลูกนี้นะครับผมที่อยู่ด้านท้าย นั่นคือสิ่งที่พวกคุณจะได้นะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ทั่วๆไปไม่มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็เรื่องของค่าซ่อมครับอยู่ที่ประมาณ 9,605 Silver ก็ถ้า ไปบวกกับตัวอื่นด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะแพงแหละเอาง่ายๆเรื่องของ Customize นะครับเรื่องของลายนะครับมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเป็นสีพื้นฐานหมดเลยแบบนี้นะครับผม ทำไมกูมีสีซ้ายได้วะ เอ๊ะ ทำไมกูมีสีซ้ายได้วะ ประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าใครชอบฝั่งนี้นะครับก็ มันก็เล่นได้นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณต้องเจออย่างเงี้ยไปอีกเดิมๆแต่ว่าถ้าคุณกัดฟันได้นะครับผมก็ตัวต่อไปของเราครับก็จะเป็น รุ่น T10M นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ก็ยังเป็น Heavy Tank เหมือนเดิมนะครับผมแต่เชื่อครับผมว่ามันดีกว่าตระกูลพวก IS แน่นอนนะครับผมโอเคครับตามนั้นครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในแมตช์นะครับว่าจะลงประมาณไหน Let's go ฝั่งรัสเซียผมว่าส่วนตัวนะครับว่าพวกคุณนะครับจะต้องเจออะไรแบบเนี้ยคือมันคือทรงเดิมๆมันคืออาจจะเป็นแบบคนละรุ่น ปืนเดิมๆอาจจะแบบคนละโครงตัวอะไรประมาณนี้นะครับไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยแล้วพวกคุณต้องจำเป็นต้องกัดฟันด้วย คือถ้าพวกคุณไม่สังเกตอะไรมากมายก็คือสังเกตทางตระกูลนี้ก็ได้ตระกูล IS2 เนี่ยพวกคุณลองคิดดูดิ IS2 IS3 IS4 3 ตัวที่คุณต้องเจอที่มันอารมณ์คล้ายๆกันนะครับพวกคุณคิดดูแล้วกัน น่าจะเป็น รถถังฝรั่งเศสเลย ประมาณ800มั้ง มีหนทางนึงก็คือยิงตรงเพจล่างมันเลย เรียบร้อย มีคนจะช่วยเพื่อนมันเว้ย เออนั่นไง BMP จ้า มุมกดเราแย่มากเลยครับ ไม่อยากเล่นมุมกดอะ ทางฝั่งรัสเซียนี่พวกคุณต้อง ทำใจในเรื่องของมุมกดนะ พวกคุณมันไม่มีหนทางอื่นด้วย ตัวที่มีมุมกดต่ำๆก็มีอยู่น้อยมากๆเลย อะไรของเองวะ มันไม่เห็นกูจริงๆดิ โอ้ กูได้ยินเสียงรถถัง ของเพื่อนเราอะ รถถังสมัยนี้นี่คือแบบ สุดยอดมาก คืออย่าบอกว่าตั้งแต่โบราณกาลโผล่มาเนี่ยนะครับไอสะพานเวนเนี่ยนะครับมันฆ่าคนอื่นมาเยอะแยะแล้ว <coughs> พวกคุณเห็นไอ้ร่องๆที่มันแยกๆแตกๆนั่นมาตรงนั้นแหละที่ผมพูดถึง มันฆ่าศัตรูฆ่าเพื่อนเราไปเยอะเหมือนกัน รถถัง ทามิชชั่น ไอ้นี่โหลดกระสุนเร็วกว่าเราครับผมอย่ายุ่งมัน ถอยถอยผมควรถอย อ๋อพวกเราอยู่ข้างล่างให้แล้ว Thank you เออนั่นไง อือหือ <coughs> ไปว่าข้างหลังกู มาเดอร์ มาเดอร์เออเฮือไปเฟรน โอ้อาร์ตี้ก็มาอีก ผมไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องรอให้คนอื่นช่วยแล้ว นะเดี๋ยวพวกเราก็อยู่ซ้ายขวาหมดเลยดีกว่า โอ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ได้อยู่ Heavy Tank ก็คือ Heavy Tank อยู่วันยังค่ำแล้วเนาะ ถ้ามาโดนเต็มๆก็ตามก็ไม่ตายอะ ยิงอะไรวะ อ๋อทางซ้ายมือ เอาเลย M48 อีกนัดนึงอีกนัดนึงยิงไปเลย เออเจ๋ง เมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนเราเป็น M42 Duster แอบตกใจนิดๆเนี่ยมองไม่เห็นมันเป็นเลข8ที่มาแล้วมันจะมีคนเล็งตูดผมวะเนี่ย อาร์ตี้มาอีกแล้ว โอ้ลี แรปเพิร์ดเหรอ แบบ มันบังอาจยิงเพื่อนกูได้ไงนี่ตรงไหนวะ มองไม่เห็นเส้นทางกระสุนเลย โอ้ยโอ้ย my god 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 โอ้ยซ้ายมือโอ้โหมาเดอร์ อะเสียผมก้มไม่ได้ มาเดอร์เปล่าวะไม่ใช่มาเดอร์วะ อ๋อ BMP คือเรา ก็ทำหน้าที่ของ Heavy Tank ได้ดีแล้วล่ะ โอ้ยตาย ชี้เกือบไปแล้ว อะไรวะ แต่150อุ้ยติดชิปอุ้ยได้เลย <laughs> รู้สึกว่าศัตรูอยู่แถวนี้วะ นั่นไง ขอ22วิ22วิ22วิ ถ้าอัปเกรดดีๆน่าจะได้อยู่ประมาณสัก19-20วินาทีเนาะ ถ้าอัปเกรดดีๆ โอ้โอ จริงปะเนี่ยยิงไม่เข้าจริงดิ Holy shit เฮ้ยเฮีย ฮะ เอ๊ะ ไม่ยิงไม่เข้าเลยวะอ๋อกูยิงผิดจุด งานหยาบแล้วงานหยาบแล้วงานหยาบแล้ว อ่ะเอือปืนชั้น เอือ My friend my friend my friend ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ my friend เออ my friend my friend โอ้ยยังอยู่อีก โอ้ my friend กูอึดเท่าที่อึดได้แล้วเว้ย โอเค โอ้ย ตะเกียผมยิงผิดจุดเอง sorry sorry ผมควรจะยิงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมควรยิงแถวตรงเนี้ยแถวตรงคอมันตะกี้ผมยิงตรงตัว โอ้ยตาเอ้ยกู ถ้า บุกข้างหน้าไปแล้วก็ต้องถอยหลังแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เครื่องบินก็มาอีก ไม่แน่ใจตัวนี้นะ โอ้เครื่องบิน อาราโดจ้า เอื้อ มันอยู่ตรงนี้ตั้งนานโอกระสุนเข็มด้วย <laughs> เครื่องบินก็เยอะขออนุญาตไปเคลียร์เครื่องบินก่อนนะครับ อืม ไว้ ฟักเอ้ยแม่ง ไอตัวเดิมอีกแล้วไอตัวนี้ไม่ตายอีกเหรอ นะครับผมเป็นตัวหนึ่งนะครับที่พวกคุณจะไปต้องวิจัยอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าตัวต่อไปของมันนะครับจะเป็นเรียกว่า T10 นะครับผม T10M นั่นคือตัวนี้นะครับผมน่าจะเคลียร์แล้วนะครับผมมั้งนะ น่าจะเคลียร์แล้วนะครับผมก็ ต่อตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัว rate อื่นแล้วนะครับแล้วก็เป็นอีก faction หนึ่งด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ยังนั่งรับชมกันอยู่จนถึงตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเซตต่อไปจะเป็นเซตอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าจะเป็นอีก faction หนึ่งแล้วก็โปรดรอลุ้นกันด้วยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผมแต่อาจจะมีบ้างที่เอามาแทรกแซงอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมจะได้เป็นเซตแบบนี้ไปเป็น pattern แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจะได้แบบว่ารู้ตัวว่าเฮ้ยตอนนี้รีวิวอะไรไปแล้วบ้างวะอะไรประมาณนี้หรือว่าอะไรที่เรารีวิวไปแล้วแล้วเรายังไม่เคยรีวิวแบบเต็ม full modification อะไรประมาณนี้นะครับก็ผมจะได้ เรียนรู้แล้วก็ได้รู้ด้วยแล้วจะได้ทำการมารีวิวใหม่อะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับผมตามราชนั้นนะก็สาย Heavy Tank รัสเซียนะครับผมพลานุภาพของทุกท่านนะครับมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณจะยิงเข้าหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับผม ตามนั้นทุกท่านนะครับผมงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับงั้นก็สำหรับวันนี้ขยับเพียงนี้สวัสดีครับ